สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูบ้านนะครับผม ก่อน อันนี้ผมจะพามาดูก่อนทำนะครับ ก็คือสภาพก่อนทำ ตอนนี้ก็จริงๆผมก็เพิ่งจะหยุดเรียนแหละ แต่ว่า เจอแดดเข้าไปไม่ไหวครับ เพราะมันต้องล้าง มันต้องล้างเสร็จแล้วก็ทาสีอีก ก็ตอนงบประมาณก็ยังไม่มาด้วย ต้องรองบประมาณก่อน อันนี้ก็คลิปนี้จะเป็นให้ดูก่อนนะว่าก่อนที่ผมจะปรับปรุงนะครับ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนปรับปรุงนะ ก็ ผมน่าจะเริ่มทำเดือนมิถุนายนเนี่ยครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ถ้างบประมาณมาอะไรก็เดือนมิถุนายนนี้ก็เริ่มทำได้เลย เพราะก็มีคนมาถามมาถามหาเช่าเยอะเหมือนกัน ก็คือ มันยังไม่ได้ซ่อมครับ ก็คือก็ก็คือยังไม่ปล่อย ก็รอซ่อมเสร็จก่อนค่อยปล่อยเขาเช่า ก็เดือนมิถุนาก็สองหลังนู้นครับ มีโครงการจะทำสองหลังนู้น แต่หลังก็สามหลังครับทำสามหลังคู่เลย ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในดีกว่า บ่นข้างนอกเยอะแหละ อันนี้คือสภาพภายในนะครับ หน้าต่างชุดนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้ที่มันเป็นแบบสมัยใหม่อะเขาผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ ระบบไฟก็อาจจะต้องเปลี่ยน ไม่ต้องอาจจะผมว่าต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ เพราะดูไม่น่าไหว บ้านสามสิบปีแล้ว ไปเดี๋ยวผมพาลงไปดูชั้นสองนะครับ หน้าต่างนะครับ ชุดนี้ ทั้งบานเลย ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ก็คือเปลี่ยนละ อันนี้หนึ่งชุด ข้างบนอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผม กั้นห้องเพิ่มนะครับ แล้วก็ เก็บผนังฝ้าเพดานด้านบนนะครับ ไฟนะครับผมดูสภาพไฟ โอ้โห ก็ บ้านตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนก็คือทำเป็นสัญญาแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันที่เขาแบบ เรามีแค่โครงบ้านเปล่าๆให้เขามาทำต่อเติมเองอะครับ แล้วก็ กี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป อย่างบ้านชุดนี้ก็คือทำสัญญาล่าสุดไว้สามสิบปีนะครับ ก็หมดสภาพ หมดสัญญาแล้ว ก็คือตอนนี้ผมก็เข้ามาดูแลแล้วก็ปรับปรุงต่อ ราวบันไดก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยราวบันไดหัก ผุพังหมดเลย ไปลงไปดูชั้นล่างกันครับผม ก็คือชั้นสองเนี่ยเราจะมีกั้นห้องเก็บเพดานด้านบนแล้วก็หน้าต่างโซนหลังนะครับ สภาพนะครับผม สุดยอดไหมโคตรสุดยอดเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านที่ผมคุยกับช่างไป เมื่อเดือนที่แล้วมั้งครับก็คือหลังคาชุดนี้ก็ต้องเอาลงแล้วก็ เก็บผนังใหม่นะครับ ผนังอาเลยแล้วก็เทพื้นขึ้นมาใหม่ กำแพงชุดหลังนะครับที่มันพัง ก็ต้องทำเหมือนกัน ก็สองฝั่งครับ ก็หลังคาก็คงไม่ไหวอะครับไม่ไหวจริงๆก็คือชุดนี้ก็คือต้องทิ้งหมดเลยครับก็ทำใหม่ ใส่แมกกาชีต นี่จะเป็นภายในชั้นล่างนะครับ ห้องน้ำก็เดี๋ยวปรับปรุงใหม่ครับใส่เป็นโถนั่งเขาเรียกไงนะโถแบบใหม่ครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้จะเป็นระบบไฟนะครับสามสิบปีที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวใส่เป็นชไนเดอร์ลงแทน ก็ชุดนี้คงไม่ใช้ ก็คือโละทิ้งหมดเลยครับแล้วปักแท่งกาวด้วยแล้วก็ขอมิเตอร์ใหม่เป็น สิบห้าทับสี่สิบห้านะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นห้าทับสิบห้าอยู่ นี่สภาพครับ อันนี้จะเป็นก่อนทำนะย้ำนะครับว่าก่อนทำนะ นี่จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยว อัปเดตตอนเสร็จอีกทีนึงครับค่อยถ่ายคลิปทีเดียวเลย